รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนานะครับที่จะมาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกเช้าวันพุธแบบนี้ 5:30 เป็นต้นไป
ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตาเข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย
ทางช่อง 11 ครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องของการน้อมนำแนวพระดำริเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับนอกเหนือจากการเรื่องของลดรายจ่ายเพิ่มรายได้การทำบัญชีในครัวเรือนแล้วนะครับอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการออมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รายการของเราจะพูดถึงเรื่องของการส่งเสริมการออมในระบบสหกรณ์นะครับว่าจะมีประโยชน์อย่างไรกับสมาชิกสหกรณ์ครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปติดตามนะครับช่วงแรกนี้ช่วงของสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมีผมมีสหกรณ์ตัวอย่างนะครับที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการส่งเสริมการออมมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามไปติดตามได้จากช่วงแรกนี้ได้เลยครับ
คุณผู้ชมคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่วงสหกรณ์ไทยใต้ร่มพระบารมี วันนี้ทางรายการมีความยินดีนะคะ ที่จะพาพี่น้องสมาชิกสหกรณ์เดินทางมาเยี่ยมชมสหกรณ์การเกษตรนาหม่อมจำกัด จังหวัดสงขลาค่ะ ที่นี่ถือเป็นตัวอย่างสหกรณ์ที่ได้นำแนวทางการออมมาชุบชีวิต ให้สหกรณ์แห่งนี้เป็นสหกรณ์ที่ประสบความสำเร็จอีกแห่งหนึ่งค่ะ
สหกรณ์นาหม่อมก็แต่ก่อนก็ คนเดิมที่เป็นประธานสหกรณ์นาหม่อมเนี่ยเคยเป็นประธานของสหกรณ์การเกษตรหาดใหญ่ พอดีแยกเป็นกิ่งอำเภอของนาหม่อมท่านก็มา ดำรงตำแหน่งเป็นประธานของสหกรณ์การเกษตรนาหม่อมแห่งนี้ ทีนี้ความเห็นในรูปของสหกรณ์เก่าๆนะครับมีแต่การรวมคน ไม่ได้รวมทุน จึงเห็นว่าคนก็เยอะแต่ทุนนี่เราไม่พูดถึงกัน ก็จะให้ความคิดว่าถ้าตั้งสหกรณ์ขึ้นมาใหม่ที่นาหม่อมเนี่ยท่านประธานก็ อย่าเอาเดิมๆนะครับเอาเรื่องใหม่ๆท่านถามผมว่าเอาเรื่องใหม่ยังไงอ่ะบอกว่าเรารวมคนได้แล้วเนี่ยเราต้องรวมทุนด้วย ร่วมทุนแล้วก็ร่วมกันทำ ร่วมกันทำคือร่วมกันสะสมอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่นั้นมานะครับด้วยความคิดความอ่านเหล่านี้นั้นทำให้สหกรณ์นาหม่อมเริ่มต้นจากเอาการออมเป็นหลักก่อนเพื่อนบางทีก็อาจจะพูดว่าออมเป็นทุนหนุนให้กู้เชิดชูเศรษฐกิจชุบชีวิตชาวสหกรณ์เนี่ยรู้สึกว่าจังหวัดสงขลาเราประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่สหกรณ์ทุกคนเข้าใจอุดมการณ์หลักการของสหกรณ์แล้วสิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้คือการออมเป็นทุนของตัวเองนะฮะและเป็นทุนของเองและเป็นทุนของสหกรณ์หมุนเวียนกันให้กู้ทำให้สหกรณ์นั้นเข้มแข็งเกิดขึ้นเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นเจ้าของสหกรณ์เขาต้องสะสมทุนของเขาเองถ้าสหกรณ์ต่างๆใช้วิธีเหล่านี้นั้นผมว่าทั้งประเทศเนี่ยคนออมในรูปของสหกรณ์เราเยอะแยะมากมายนะครับแต่เราไม่ได้เน้นในสิ่งเหล่านี้เราแบบว่าทำอย่างไรจากพึ่งพิงจากคนอื่นเยอะแต่เราลืมไว้ว่าเราต้องพึ่งคนกันเองในชุมชนของเราในสหกรณ์ของเราเนี่ยเราเป็นสหกรณ์ที่เข้มแข็งอาจจะเป็นบทบาทอันหนึ่งให้ชาติบ้านเมืองเราได้ดูรูปแบบว่าสหกรณ์เท่านั้นที่พาชาติบ้านเมืองได้ไม่กระทบกระเทือนในสิ่งเหล่านี้นะครับ
ก็ถือว่านาหม่อมนั้นเป็นจุดต้นแบบเริ่มต้นที่เราใช้โครงการสัจจะออมทรัพย์การออมวันละบาทต่อคนต่อวันเนี่ยบัดนี้ได้เป็นเครื่องชี้วัดเลยว่าการสร้างความจิตสำนึกความเป็นเจ้าของของสหกรณ์นั้นสหกรณ์เกษตรนาหม่อมจำกัดเป็นสหกรณ์ต้นแบบที่ได้สร้างคุณค่าให้เห็นถึงคุณค่าของการออมเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในการพึ่งพาตนเองเพราะฉะนั้นหลักการอุดมการณ์และวิธีการสหกรณ์ที่รัฐเองโดยเฉพาะสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นหน่วยงานภูมิภาคและสังกัดกรมเสริมสหกรณ์เนี่ยมีหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมให้ประชาชนรวมคนรวมพลังเพื่อที่จะช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นนาหม่อมนี้ถือว่าเป็นต้นแบบที่จะขยายไปสู่สหกรณ์ต่างๆ
คุณผู้ชมคะภายใต้วิสัยทัศน์เป็นองค์กรที่มั่นคงบริหารซื่อตรงโปร่งใสก้าวไกลธุรกิจและบริการพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกเป็นมิตรต่อชุมชนของสหกรณ์การเกษตรนาหม่อมจำกัดแห่งนี้จึงเป็นที่มาของโครงการดีๆที่ทางสหกรณ์แห่งนี้จัดทำขึ้นมากมายเพื่อสมาชิกและบุตรหลานของสมาชิกสหกรณ์ค่ะโดยเฉพาะการปลูกฝังให้บุตรหลานของสมาชิกสหกรณ์ได้รู้จักคิดรู้จักผลิตและรู้จักออมค่ะ
ทางสหกรณ์การเกษตรนาหม่อมได้จัดทำโครงการเยาวชนสหกรณ์ขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็มี2รุ่นทำให้เยาวชนแทนที่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่า ไปมั่วสุมสิ่งที่ไม่ดี ให้มามีโอกาสได้เข้ามา รู้จักสหกรณ์รู้จักการออม รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
คุณผู้ชมคะระบบสหกรณ์คือเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในสังคม สอนให้ทุกคนเรียนรู้การช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามเอกลักษณ์ของสหกรณ์ค่ะ สหกรณ์การเกษตรนาหม่อมจำกัดแห่งนี้ จึงเป็นหนึ่งตัวอย่างในอีกหลายสหกรณ์ทั่วประเทศนะคะ ที่พิสูจน์ให้เห็นถึงความสำเร็จของสหกรณ์ที่ไม่เพียงสร้างคุณภาพชีวิต ให้พี่น้องสมาชิกสหกรณ์กินดีอยู่ดีเพียงเท่านั้นค่ะ แต่ว่ายังสร้างเยาวชนให้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ พร้อมที่จะเป็นสมาชิกสหกรณ์ที่ดีได้อย่างมั่นคง และยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
จากการที่หนูนะคะได้ไปเข้าค่ายเยาวชนสหกรณ์หนูก็ได้ความรู้มากมาย ทั้งเรื่องการออมการประหยัด หนูก็เลยนำความรู้ที่ได้นำไปเผยแพร่ให้กับชุมชนและเพื่อนๆ โดยการไปบอกเสียงตามสายทุกๆเช้าค่ะ ของโรงเรียนค่ะ
จากที่ได้อบรมมา ทำให้ผมเปลี่ยนไปครับ ผมได้คิดใหม่ได้ทำใหม่ ผมได้ประหยัดขึ้น ได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ได้ประสบการณ์ได้ความรู้ได้มิตรภาพ ได้ความสุขจากพี่ๆน้องๆ ที่เข้ามาอบรมด้วยกัน
ท่านผู้ชมครับจากอุดมการณ์หลักการของสหกรณ์นะครับที่ต้องการจะส่งเสริมให้สมาชิกนั้นสามารถพึ่งพาตนเองได้ด้วยการประหยัดขยันแล้วก็อดออมนะครับรวมถึงสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะครับแนวคิดดีๆแบบนี้รวมไปถึงเรื่องของการออมนั้นอยากให้ท่านผู้ชมไปฟังจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับในช่วงนี้ครับคุยกันยามเช้ากับชาวสหกรณ์ครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ ภาวะเศรษฐกิจค่อนข้างมีปัญหานะครับ ผลกระทบเราดูเหมือนว่าไกลตัวนะครับ กรีซมีปัญหา ส่งผลกระทบกับยุโรป ส่งผลกระทบกับอเมริกาอเมริกาเองก็พยายามพลิกฟื้นจากเรื่องของ Hamburger Crisis ก็ดี หรือผลกระทบที่พยายามจะใช้ทั้งนโยบายการเงินการคลังเพื่อจะฟื้นฟูภาวะเศรษฐกิจ วันนี้อาจจะมีผลและส่งผลกระทบรุนแรงไปทั่วโลกเรานึกว่าไกลตัวนะครับ ผมอยากเรียนว่าไม่ไกลเลยโดยเฉพาะยิ่งพวกเราสมาชิกสหกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินการทองหรือการทำธุรกิจทั้งหลาย ต้องระมัดระวังและต้องติดตามสถานการณ์ให้ดีนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจโลกนั้น มันโยงใยถึงกันรายได้ของประเทศไทยเกือบ 90% ต้องพึ่งการส่งออก แล้วตลาดหลักใหญ่ๆเราก็ยังพึ่งพาตลาดหลักเหล่านั้นถึงแม้วันนี้เราจะเป็นตลาดสินค้าหลักของเราอาจจะย้ายฐานมาที่เมืองจีนหรือในเอเชียมากขึ้น แต่แน่นอนนะผลกระทบที่เป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยมันโยงใยกันทั่วโลกวันนี้มีอย่างเดียวนะครับ หลักของการทำยังไงให้อนาคตมีความมั่นคงคือการที่เราต้องมีการออม เพื่อเก็บรวบรวมในสิ่งที่เรามีในวันนี้ บางครั้งการลงทุนก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับทรัพย์ให้กับสินทรัพย์ของเรา แต่การออมเพื่อสร้างความมั่นคงและหลักการในการที่จะอยู่ได้ในท่ามกลางความผันผวนทางธุรกิจ ความผันผวนทางเศรษฐกิจของโลก เป็นสิ่งที่เราต้องคิดและต้องตัดสินใจให้ดี ในวงการสหกรณ์หลักของการสหกรณ์นั้นเราต้องการรวมกันเพื่อช่วยเหลือกันเดี๋ยวนี้นะครับเรามีสหกรณ์ออมทรัพย์อยู่มากมายนะครับ ชื่อก็ชัดเจนว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ เราก็คงต้องช่วยกันให้เกิดการออมทรัพย์อย่างแท้จริง เพราะหลายสหกรณ์กลายเป็นสหกรณ์กู้ทรัพย์ไปไม่ใช่สหกรณ์ออมทรัพย์ มันก็จะส่งผลกระทบ ต่อฐานะ ต่อการธุรกิจ ถ้าหากเงินออมไม่มากพอนะครับ เราหวังได้ให้สมาชิก ทุกคนคิดเข้ามากู้หมด เราจะเอาเงินที่ไหนมาออมครับ เราต้องไปหาเงินกู้เงินจากที่อื่นมา เพื่อให้สมาชิกกู้ไปใช้ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตเรียนว่าทำอย่างไรสมาชิกทุกคนถึงจะรู้จักว่า หน้าที่ของเราคือหน้าที่ของการสร้างความมั่นคงให้กับอนาคตข้างหน้า เป็นหน้าที่ที่เราต้องช่วยกันส่งเสริมให้เกิดการออม อาจจะไม่จำเป็นต้องทุกเดือนทุกสัปดาห์ ทุกปี มีการรวบรวมกันตามภาวะที่ควรจะมีนะครับ วันนี้กิจการหนึ่งของการสหกรณ์คือการระดมที่จะให้มีการออมทรัพย์ไว้ กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้เร่งรณรงค์โครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสครบ 84 พรรษา ภายใต้กิจกรรมออมทรัพย์ออมความดี ในการออมทั้งสองอย่างในวันนี้เนี่ย เป็นการออมไว้เพื่ออนาคตทั้งสิ้น ออมความดีความดีจะตอบสนองในวันหน้า ออมทรัพย์ทรัพย์จะทำให้เรามั่งคั่ง มั่นคงในวันข้างหน้า เดี๋ยวรายละเอียดต้องดำเนินการอย่างไรบ้าง เรามีกิจกรรมอะไรบ้าง ที่จะส่งเสริมการออม ขยายการออม รวมทั้งพัฒนาการออมทรัพย์ให้เกิดความมั่นคงในสหกรณ์เดี๋ยวติดตามรายละเอียดของโครงการในรายการนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่ผมถืออยู่ในมือขณะนี้นะครับก็คือกระปุกออมสินกระต่ายน้อยออมทรัพย์ออมความดีนะครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับที่จะช่วยปลูกฝังนิสัยเรื่องของการออมสร้างวินัยทางการเงินให้กับสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศนะครับซึ่งโครงการนี้ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์นั้นมีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีในเรื่องของการออมนะครับและปีนี้เป็นปีมหามงคลที่สมาชิกสหกรณ์จะมีโอกาสร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวาคมที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของโครงการออมทรัพย์ออมความดีของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับโดยผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ผอ.ปรีชากิมเชียงครับสวัสดีครับผอ.ปรีชาครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆที่ให้เวลากับรายการของเราในการมาพูดเรื่องที่ผมถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีที่จะทำให้คนเรามีฐานะความเป็นอยู่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นก็คือเรื่องของการออมนะครับผอ.ปรีชาโครงการนี้เป็นยังไงครับออมทรัพย์ออมความดีของกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับ
โครงการส่งเสริมการออมในระบบสหกรณ์เนี่ยนะครับ ถ้าเราดูที่มาของโครงการเนี่ย คือดูจาก ตัวเลขบัญชีของสหกรณ์เนี่ย
ครับ
สมาชิกสหกรณ์เนี่ยซึ่งมีอยู่ประมาณ10 ล้านคน
ฮะ
ทั้งประเทศเนี่ยครับ
ครับ
จำนวนสหกรณ์เนี่ยมีประมาณ 7,000 กว่าแห่ง
อ๋อ
นะใน 7,000 กว่าแห่งนี้ถ้าเราดูหนี้สินกับเงินออมเนี่ย
ครับ ฮะ
มันแตกต่างกันเยอะเลย
ครับ
นะหนี้สินเนี่ยซึ่งมีอยู่ประมาณ 800,000 ล้าน
โอ้
เฉลี่ยคนหนึ่งก็ 78,000
78,000 บาทต่อหนึ่งคน
ต่อคนต่อหนึ่งคน
ที่เป็นหนี้
หนี้สินนะ
ครับ
คราวนี้เรามาดูตัวเลขเงินออมเงินออมนี่มีอยู่ประมาณ
ครับ
320,000 กว่าบาท เฉลี่ยคนหนึ่งก็ประมาณ 31,000
ครับก็คือหมายความว่ามีหนี้มากกว่าเงินออม
ประมาณ 50,000
ประมาณ 50,000 บาท
ต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งคนโอ้โห
ต่อหนึ่งคน
ตรงนี้กลายเป็นปัญหาไหมฮะผอ.
คือถ้าเราดูแล้วถ้าเทียบเป็นจำนวนเท่านะ คือมีหนี้มากกว่าเงินออมนี่ต่อคนนี่ประมาณ
สองเท่ากว่า
2.4 ของเงินออม
โอ้โห
ของแต่ละคน
ครับ
นะครับ
มันส่งผลยังไงบ้างครับ
พอดูตัวเลขอย่างนี้นะครับก็เลยเกิดที่มาของโครงการเงินออมในระบบสหกรณ์ซึ่งกรมเสริมสหกรณ์นี้ทำมายาวนานแล้ว
ครับ อ๋อ ครับ
เป็น10 ปีการออมในระบบสหกรณ์เนี่ยเราเน้นถึงพฤติกรรม
ครับ
เน้นถึงใจส่งเสริมการออมเราไม่ได้เน้นถึงตัวเลขมากนัก
ยังไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของใจก่อน
เรื่องของใจ
เป็นไงฮะ
นี่ถ้าเรายึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านเนี่ยนะ ก็คือลดรายจ่ายที่ไม่ควรจ่ายที่ไม่พึงจ่าย
ครับ
หรือสิ่งที่จ่ายมากไปก็ลดลง
อ่า
แล้วก็เพิ่มรายได้คราวนี้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันโยงกันอย่างไรล่ะเมื่อมีเงินออมมันก็มีภูมิคุ้มกันใช่ไหมมีเงินเก็บเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็สามารถจะใช้เงินเหล่านี้ได้
ครับ ฮะ
หรือเวลาลูก เปิดเทอม
ครับ
อะไรต่างๆนี่ก็สามารถจะใช้จากเงินออมไม่ต้องไปเป็นหนี้เขา
อืม ครับ
ทำให้ลดยอดหนี้สินลง
อ๋อ
เงินออมมันก็จะเพิ่มขึ้น
ครับแล้วทางกรมเนี่ยมีการทำงานมีการดำเนินการโครงการนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเข้าไปส่งเสริมในส่วนไหนยังไงบ้าง
เรามีวัตถุประสงค์นะ
ครับ
วัตถุประสงค์ชิ้นแรกก็คือเราต้องการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน 84 พรรษา
ครับ
โครงการนี้วัตถุประสงค์อันที่หนึ่ง
ฮะฮะ ครับ
วัตถุประสงค์ที่สองเนี่ยคือปลูกจิตสำนึกให้รักการออมและอันที่สามก็สร้างวินัยทางการเงินนะ
ครับ
วินัยทางการเงินก็คือสิ่งที่ไม่พึงจ่ายก็อย่าไปจ่ายมันหรือสิ่งไหนที่จ่ายมากเกินไป
อ๋อ ครับ
ก็ลดลงเสียมั่งส่วนวัตถุประสงค์ข้อที่4เนี่ยอย่างที่เรียนแต่ต้นถ้ามีเงินออมก็เท่ากับเพิ่มทุน ของตนเองเพิ่มทุนในสหกรณ์เพิ่มทุนของประเทศ
อืม ครับ ครับ
ปัญหาทางการเงินของประเทศหรือของตัวเองก็จะน้อยลงคราวนี้วัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายเนี่ยสำหรับช่วยเหลือคนอื่นในกรณีที่คนอื่นก็ประสบภัยพิบัติอย่างเช่นตอนนี้เกิดน้ำท่วมเราก็สามารถจะเอาเงินออมที่มีวัตถุประสงค์
ฮะ ครับ
เพื่อการนี้ในสหกรณ์เนี่ยสามารถจะเอาเงินออมเนี่ยไปช่วย
ครับ อันนี้คือเป็นวัตถุประสงค์ทั้งหมด
กั
ที่เรามีการดูแล
บ
แล้วแนวทางที่เราจะทำงานให้บรรลุวัตถุประสงค์เนี่ยเราทำงานยังไงบ้างครับ
กลุ่มเป้าหมายกลุ่มแรกก็คือพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ของเรา
ครับ
ทั้ง10 ล้านคน
ฮะ
นะทางกรมเสริมสหกรณ์ก็ ถ่ายทอดแนวคิดนี้ ลงไปสู่สหกรณ์ต่างๆคราวนี้ฝ่ายคนของเราคนของกรมส่งเสริมสหกรณ์เราก็ต้องปลูกฝังให้เขารู้ว่าการออมนี่มันเป็นอย่างไร
อืม
การออมเราไม่ใช่วัดตรงปริมาณเงินที่เข้ามานะ
ครับ
เราวัดที่ใจของสมาชิกนะมีการออมเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
คือลดการฟุ่มเฟือย
ใช่
อันนี้คือวัดที่ใจก่อน
ครับ
อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกเราดูตรงนี้มากกว่าใช่ไหมฮะ
ครับ ตรงนี้มากกว่า
ครับ
เราไม่ใช่ตั้งเป้าว่าเดือนละ100 บาทถ้า 100 บาทบางทีเด็กก็ไปขอเงินคนอื่นมาแล้วก็100
ฮะฮะ
บาทมาออมไม่ใช่อย่างนั้นการออมนี่ที่จริงเราอยากให้เด็กเนี่ยลดค่าขนมลงวันละบาทแล้วมาหยอดกระปุกสีเหลืองน้อยๆเนี่ยนี่นะ
ฮะ เออ อ๋อ ครับ
เราต้องใช้ตัวกระปุกเหล่านี้โดยเน้นตัว
กระต่าย
รูปกระต่ายกระต่ายแล้วมันดูน่ารักดี
ครับครับเพราะฉะนั้นนี่คือเครื่องมือหนึ่ง
เครื่องมือหนึ่ง
ที่เราพยายามที่จะนำไปแจกจ่ายอันนี้ใช้คำว่าแจกไหมครับหรือว่าแจกใช่ไหมฮะให้กับสมาชิกสหกรณ์เอาไปตั้งเอาไว้ที่บ้านแล้วก็สอนลูกสอนหลานด้วยเหมือนกันว่าลดค่าขนม
กับ แจก กับ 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 กับ
อาจจะวันละบาทวันละ2 บาทอย่างที่ผอ.ปรีชาว่าแล้วก็เอารายจ่ายตรงนั้นมาหยอดใส่กระปุกอันนี้
กับ ใช่
นะฮะแล้วไงต่อครับ
นั่นแหละคือทำให้ก็เกิดมีวินัยทางการออม
อ๋อ
แล้วก็ปลูกจิตสำนึกให้เขารู้จักออม
ครับ
ออมจากเล็กๆนะครับ
ครับ
คือที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้องใช้กระต่ายนะเราอยู่ตามดอยตามเขาก็กระบอกไม้ไผ่ก็ได้
คือผมก็เลยจะถามว่าดีว่าจำเป็นไหมครับจะต้องเป็นกระต่าย
ไม่จำเป็นนะ
พอมีการทำโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องเริ่มเห็นผลบ้างไหมครับผอ.
โอ้หลายสหกรณ์หลายที่ก็มีก็จัดกิจกรรมผ่ากระบอกไม้ไผ่
ฮะ
แล้วก็มานั่งนับเงินกัน
ครับครับ
รู้สึกมันมีความสุขดี นะเนี่ยเราเห็นภาพเหล่านี้แล้วก็
ครับ
เนี่ยคนเริ่มออมแล้ว
แล้วเราเห็นความเป็นอยู่ของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงบ้างไหมครับ
ที่เราเห็นเปลี่ยนแปลงนะครับคือเขารู้จักจดนะในแต่ละวันว่าวันนี้ก็ได้อะไร
ครับเป็นยังไงฮะ
จ่ายอะไร
จดบัญชีรายรับรายจ่าย
ใช่แล้ว
ครับ
ก็มานั่งดูว่าเอ้ยตัวนี้มันน่าจะลดได้นี่เคยซื้อ
อ๋อ
ข่าตะไคร้เอ๊ะของพวกนี้ก็ปลูกได้
ปลูกไว้เอง
เรามาปลูก
ไม่เห็นจะต้องไปซื้อเลย
ไม่ต้องแล้วเงินค่าข่าตะไคร้เนี่ยมาหยอดกระปุก
อ๋อ ครับ
เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยน
สิ่งที่เปลี่ยน
ใช่
ครับเพราะฉะนั้นอยากจะถามหน่อยครับว่าทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยอยากจะเห็นอะไรเราเห็นสิ่งที่เปลี่ยนแล้วแล้วเราหลังจากนี้พอเราพยายามส่งเสริมไปสิ่งที่อยากจะเห็นผลที่คาดว่าจะได้ฮะ
ตัวเงินเนี่ยก็มานับนะเพราะว่าตัวเงินเนี่ยมันเท่ากับเป็นการส่งเสริมการออม
ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยเฉพาะปีเฉลิมพระเกียรติปีเดียวเนี้ยการออมที่มาจากแบบนี้ครับ
เป็นยังไงฮะ
ตอนนี้ยอดเงินเนี่ยประมาณ6 ล้านกว่าบาทแล้ว
6 ล้านกว่าบาท
6 ล้านกว่าบาทที่มาจากพฤติกรรมเหล่านี้
โอ
ไม่รวมเงินฝากนะครับถ้าเงินฝากของกระบวนการสหกรณ์นี่มีเป็นหมื่นเป็นแสนล้านแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เราตั้งเป้าไว้ว่าสิ้นปี
้
ปีนี้
สิ้นปีปีนี้
ก็น่าจะได้ไม่ต่ำกว่าเป็น10 ล้าน
จาก6 ล้านจะขยับขึ้นอีกประมาณมากกว่า4 ล้าน
ได้ครับ
คิดว่าได้
ได้
ครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความสุขใจเหมือนกันนะครับของกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่พยายามส่งเสริมและยังไงอีกครับพอเพิ่มขึ้นเป็น10
ครับ ครับ
ล้านแล้ว
อันดับแรกก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมคนให้มีจิตสำนึกรักการออม
ครับ
อันที่สองก็คือทุนภายในกระบวนการสหกรณ์ไอ้
ครับ
2.4 ล้าน หนี้มากกว่าเงินออม
ครับ
2.4 เนี่ยเราจะลดตัวนี้ให้ได้
อ๋อ
นั่นอันต่อไปนะครับแล้วก็
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือ คนที่เขาด้อยโอกาสเราจะได้ใช้เงินเหล่านี้นะไปช่วยเขา
ครับ
ยามที่ตกทุกข์ได้ยาก
ครับ
นะครับ
นี่ก็คือผลที่คาดว่าจะได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราเห็นวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับแล้วก็ความคาดหวังเกี่ยวกับโครงการออมทรัพย์ออมความดีของกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถสร้างวินัยทางการเงินเริ่มปลูกนิสัยการออมตั้งแต่วันนี้นะครับโอกาสที่เราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั้นก็จะเป็นไปได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราสามารถเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ปีนี้เป็นปีมหามงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่คนไทยทุกคนรวมไปถึงสมาชิกสหกรณ์จะร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีโดยนำแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับมาประยุกต์ใช้นะครับวันนี้ขอบคุณผอ.ปรีชามากครับที่ให้เกียรติรายการของเราขอบคุณมากครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับส่วนช่วงนี้นะครับเรายังมีสาระดีๆให้ติดตามกันต่อในรายการของเราติดตามได้ในช่วงของเรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ
คุณผู้ชมคะในวันนี้ทางรายการได้มีโอกาสเข้าร่วมทำข่าวโครงการประชุมสร้างความเข้าใจการรับจำนำข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2554/55 ที่จัดขึ้นโดยกรมส่งเสริมสหกรณ์เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2554 ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารฝึกอบรมส่วนกลาง สำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ถนนพิชัย เขตดุสิต กรุงเทพค่ะ โดยมีนายพรศักดิ์เจริญประเสริฐ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในการประชุม พร้อมให้นโยบายและพบปะพูดคุยกับผู้แทนสหกรณ์ที่มีโรงสีข้าว 100 แห่ง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่รวม 250 คนค่ะโดยเชิญเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายใน ธกส. องค์การคลังสินค้า และองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร เข้าร่วมให้ข้อมูลเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่สหกรณ์ค่ะ การประชุมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้สถาบันเกษตรกรและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ทราบกรอบวิธีการหลักเกณฑ์เงื่อนไขโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2554/55 และวิธีปฏิบัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สถาบันเกษตรกรนำไปประกอบพิจารณาการตัดสินใจเข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวเปลือกและการให้ความร่วมมืออำนวยความสะดวกแก่เกษตรกรที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ในการให้บริการรวบรวมข้าวเปลือกที่เกษตรกรจะจำนำกับโรงสีหรือตลาดกลางที่เข้าร่วมโครงการค่ะ
ผมมองว่าสหกรณ์เองเนี่ยโรงสีของสหกรณ์เนี่ยจะต้องดูแลเพื่อปกป้องประโยชน์ของสมาชิกเป็นหลัก ต่างกับโรงสีของธุรกิจเอกชนที่เขาต้องทำธุรกิจเพื่อการค้ากำไรอันนั้นแน่นอน ถึงจะควบคุมยังไงก็ตามแต่ว่าก็ต้องมีการดำเนินการที่ต้องมีการควบคุมใกล้ชิดแต่โรงสีของสหกรณ์นั้นเขาต้องทำเพื่อสมาชิกของสหกรณ์เป็นหลัก อันนี้เป็นเหตุผลสำคัญที่กรมเสริมสหกรณ์นั้นได้ให้การสนับสนุนในการดำเนินการของสหกรณ์ที่ทำข้าวมาเป็นระยะหนึ่งแล้วเป็นลำดับ และเมื่อมีโครงการอย่างนี้เนี่ยเราในฐานะเป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนประชาชนอยู่แล้วเนี่ยควรจะต้องตอบสนองนโยบายของรัฐในการที่ให้พี่น้องเกษตรกรที่เป็นสมาชิกสหกรณ์นั้นมีส่วนในการเข้ามาร่วมโครงการนี้ด้วย
คุณผู้ชมคะนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการผลักดันให้สหกรณ์เข้ามามีส่วนร่วมและมีบทบาทในโครงการรับจำนำข้าวครั้งนี้เป็นการส่งเสริมให้เกิดพลังอย่างแท้จริงให้กับเกษตรกรที่รวมตัวกันเป็นสหกรณ์ค่ะซึ่งสหกรณ์มีความพร้อมในการเข้าร่วมโครงการเนื่องจากที่ผ่านมากรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ให้การสนับสนุนสหกรณ์ในหลายด้านนะคะโดยเฉพาะอุปกรณ์การตลาดต่างๆทั้งโรงสีข้าวลานตากไซโลเครื่องชั่งเครื่องอบลดความชื้นเพื่อใช้ในการดำเนินธุรกิจเรื่องข้าวซึ่งโรงสีของสหกรณ์จะดูแลปกป้องผลประโยชน์ของสมาชิกเป็นหลักค่ะเพราะการดูแลสมาชิกเป็นเรื่องสำคัญของสหกรณ์นั่นเองค่ะ ในวันนี้หมดเวลาของช่วงเรื่องเล่าชาวสหกรณ์แล้วนะคะสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับการออมนั้นถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อระบบเศรษฐกิจนะครับช่วยส่งเสริมการลงทุนและก็กระตุ้นการบริโภคครับยิ่งประเทศไหนนะครับมีเงินออมมากเท่าไหร่ก็จะช่วยกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศให้มีการพัฒนาได้อย่างยั่งยืนและก็เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับเหมือนกับคำกล่าวที่ว่าเรามั่นคงประเทศชาติมั่งคั่งการออมเป็นพลังไทยมั่นคั่งอย่างมั่นคงนะครับและในช่วงท้ายนี้นะครับผมมีไปรษณียบัตรจากท่านผู้ชมทางบ้านที่ส่งความเห็นมายังรายการ2ฉบับด้วยกันนะครับท่านแรกนะครับมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับคุณสุภาพิมพ์วัชพรกุลนะครับเขียนมาบอกว่ารายการของเราน่าสนใจนะครับทำให้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของงานสหกรณ์มากขึ้นแต่ว่าน่าจะเปลี่ยนเวลาไปเป็นช่วงหลังข่าวภาคเช้านะครับก็จะได้สามารถไปดูได้ที่ที่ทำงานนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับมาจากเขตจตุจักรในกรุงเทพมหานครนี่เองคุณกมลพันธ์ไวยว่องนะครับเขียนมาบอกว่ารายการของเราเป็นรายการที่ดีมากๆนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับงานด้านสหกรณ์นะครับถึงแม้ว่ารายการจะมาเช้าเกินไปแต่ว่าก็จะตื่นมาดูให้ทันทุกครั้งนะครับขอบคุณมากๆนะครับทั้ง2ฉบับก็จะได้รับเสื้อจากทางรายการของเราไปนะครับส่วนท่านอื่นๆนะครับก็สามารถส่งความเห็นคำแนะนำติชมมาร่วมพูดคุยกับทางรายการตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับหรือว่าไปแวะเวียนชมเว็บไซต์ของเรา www.cpd.go.th นะครับส่วนวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตา ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียม ยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียน สังคมไม่เสี่ยง ท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคี คิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทย ด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทย สู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ